สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการแดงปลาสวรรค์วันนี้อยู่กับโปรเจกต์คอมเด็กหอ อี พี ที่แปด ตู้ลำโพงของเราเสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยย้อนความเดิมคลิปที่แล้วกันก่อนนะฮะจากที่ว่าผมจะเอาเครื่องเสียงมาใส่ในเครื่องคอมพิวเตอร์นะฮะผมก็เลย ทำเป็นตู้กล่องกระดาษแบบนี้ออกมาลองดูก่อนนะว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะทำตัดกล่องตัดอะไรมาซื้อดอกมาใส่ซื้อแอมมาลองใส่ลงไปเออเสียงมันก็โอเคดีอยู่นะแต่ถ้าใครบอกว่าจะเอากล่องกระดาษใส่ไปแบบนี้มันก็ยังไงอยู่ถูกต้องไหมผมก็เลย ทำเป็นตู้ ทรี ดี Print ตัวนี้ออกมานะฮะ เรามาดูกันไปทีละส่วนดีกว่านะเริ่มต้นที่ตัวตู้กันก่อนนะครับตัวตู้ก็คือใช้เป็นพลาสติกนะครับ ทรี ดี Print เครื่องพิมพ์สามมิติพิมพ์ออกมานะพิมพ์เป็นสองส่วนก็คือส่วนที่เป็นตัวตู้ตัวนี้ แล้วก็ส่วนที่เป็นฝานะส่วนที่เป็นฝายึดดอกลำโพงตรงนี้คือผมเคยชินกับการทำงานหลายๆอย่างก็ทำเป็นตัว body แล้วก็ทำฝามาปิดนะแต่พอปริ้นเสร็จแล้วกำลังนั่งประกอบก็นึกระลึกชาติขึ้นมาได้ว่า ทำไมเราไม่ปริ้นมันชิ้นเดียวเลยวะไม่ต้องมาทากาวไม่ต้องมาอุดรอยรั่วไม่ต้องอะไรเพราะว่า ถ้าสังเกตเห็นนะครับด้านหน้าฝามันนิดเดียวมันนิดเดียวตรงนี้จริงๆนะที่เหลือมันเป็นพื้นที่ของดอกลำโพงหมดเลยใช้ support นิดเดียวมันก็ปริ้นครั้งเดียวจบได้แล้วนะปริ้นแนวตั้งขึ้นมาแบบนี้นะครับขึ้นมาจากล่างขึ้นบนมาแบบนี้ให้ support มันขึ้นมารับตรงแค่ข้างๆแค่นี้ก็จบแล้วเออต่อมานะครับอาจจะมีแก้ในอนาคตสักนิดหนึ่งนะครับต่อมามาดูที่ดอกลำโพงกันบ้างดีกว่านะครับดอกลำโพงของเราสองดอกสามนิ้วตรงนี้ ในวงการลำโพงบลูทูธลำโพงอะไรพวกนี้เขาเรียกกันว่าดอก เอช เค นะครับราคาดอกหนึ่งไม่ถึงร้อยแล้วตอนนี้ต่อมา วิธีใส่ดอกลำโพงของผมนะฮะ มันไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับผมจะใช้กาวหมากฝรั่งนะครับกาวที่ว่ามันเอาไว้เอาไว้แปะกระดาษเข้ากับผนังนะครับ แปะรอบดอกลำโพงของเราก่อนแล้วก็ค่อยวางลงไปเป็นการซีลลมนั่นเองไม่ให้ลมมันรั่วนะครับเพราะว่าด้านหลังผมใช้เป็น passive radiator นั่นเองมันก็ต้องซีลตู้ให้มันหมดนะไม่งั้น passive มันก็ไม่ทำงานนะครับตอนแรกว่าจะทำเป็น port ลมทำเป็นอะไรนะแต่รู้สึกว่า น่าจะจบยากกว่าก็เลยลองหา passive มาเล่นดูนะครับก็เลยลองตัวนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับออนไลน์คู่หนึ่งไม่ถึงร้อยเช่นเดียวกันนะฮะ ก็ด้านหลังเป็น passive นะครับอันนี้ก็เป็นสายที่ว่าต่อออกมาจากดอกลำโพงสองดอกนะครับแล้วก็มาเข้าที่แอมของเรานะครับแอมตัวนี้เป็นแอมรุ่น เอ็กซ์ วาย เอ พี สิบห้า เอช เป็นแอมที่ว่าที่ผมเลือกตัวนี้มาคือมันมี ยู เอส บี Type C นะครับต่อเข้ากับเครื่องคอมแล้วคอมมันเห็นเป็น sound card เลยไม่ต้องแบบว่าไปใช้ช่อง สามจุดห้า ไปใช้ช่องนู่นช่องนี่นะครับเสียบ ยู เอส บี เข้าคอมคือจบเลยมันง่ายผมก็เลยเลือกตัวนี้มาแล้วมันก็ใช้ไฟ สิบสอง โวลต์จาก supply คอมได้เลยนั่นเองตู้เราก็ประมาณนี้นะครับส่วนวิธีการติดตั้งลงไปเนี่ยผมติดตั้งในตรงนี้นะครับเหมือนกับคลิปที่แล้วเลยตรงนี้เดิมทีของเคสคอมมันจะเป็นช่องสำหรับได ดี วี ดี ซึ่งทุกวันนี้ยังมีใครใช้อยู่ไหมครับได ดี วี ดี ก็ไม่มีแล้วผมก็รื้อไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็เอาลำโพงตัวนี้ใส่แทน ตอนที่ผมออกแบบผมก็ออกแบบให้ความกว้างของตู้ลำโพงผมเนี่ยเท่ากับ Drive ดี วี ดี นะครับมันก็เลยวางแหมะใส่ลงไปแบบนี้ได้เลยนี่ใส่ลงไปแบบนี้ได้เลยนะครับเสร็จแล้วก็ขันน็อตยึดเหมือนปกตินะครับไม่มีอะไรมากกว่านี้แล้วนะครับด้านหน้าเป็นดอกลำโพงด้านหลังก็คือเป็น passive นั่นเองส่วนต่อมานะครับส่วนต่อมานะครับ สายมันยังมาไม่ถึงเลยนะครับตอนนี้ <laughs> สั่งสาย ยู เอส บี ไปแล้วนะครับก็คือจาก Type C แล้วก็เป็น internal นะครับแต่ถ้าเกิดอาทิตย์หน้ามันยังมาไม่ถึงนะผมก็จะเฉาะสาย Ugreen เส้นนี้ของผมแล้วนะครับก็คือตัดหัวที่เป็น Type A ที่ทิ้งแล้วก็เข้าหัวใหม่ให้มันเสียบอยู่ในเครื่องได้นะครับตอนนี้ก็ยังต้องใช้วิธีที่ว่าแบบ เสียบด้านหลังแล้วก็มาเสียบตรงนี้เพื่อเป็นการลองเสียงเหมือนเดิมอยู่นะฮะส่วนสุดท้ายนะครับส่วนของฝาหน้าที่ผมบอกไปในคลิปที่แล้วว่าฝามันบังเสียงไฮทำให้เสียงไฮมันเปลี่ยนไปนะถ้าเกิดนึกภาพไม่ออกนึกถึงตู้ลำโพงที่มันมีโลโก้แปะอยู่หน้าตะแกรงแล้วมันทับหน้าดอกอะ พอเวลาแกะโลโก้ออกปุ๊บเสียงมันก็เปลี่ยนนะครับนั่นแค่โลโก้เสียงก็เปลี่ยนแล้วแต่นี่คือแผ่นพลาสติกทั้งแผ่นเลยเว้ยผมก็เลยจะแก้ด้วยวิธีการ ทรี ดี Print อีกแล้วนะฮะ ทรี ดี Print ให้รูปร่างหน้าตามันเหมือนเดิมออกแบบให้รูปร่างหน้าตามันเหมือนเดิมแต่เพิ่มช่องไอ้ตัวเนี้ยให้มันใหญ่ขึ้นนะเพราะตอนเดิมมันเป็นแค่ช่องใส่แผ่นซีดีไงก็อาจจะตัดให้มันใหญ่ขึ้นอะไรแบบนี้นะทำให้มันไม่บังหน้าดอกให้เสียงมันไม่เปลี่ยนนั่นเองนะครับแล้วก็ค่อยแปะกลับไปใส่เข้าไปแบบนี้นะแต่สุดท้ายนี้คลิปนี้เราไปลองฟังเสียงกันดีกว่านะอีกคลิปสองคลิปก็น่าจะจบซีรีส์นี้แล้วนะครับเพราะตอนนี้ใกล้เสร็จแล้วเหลืออีสาย ยู เอส บี นี่แหละยังไม่มานะกับอีแผ่นนี้นะก็นั่นแหละลองไปฟังเสียงกันเลยดีกว่า
รักคุณเสียยิ่งกว่าใคร รักคุณเสียยิ่งกว่าใคร ที่ไหนก็ขอให้บุญช่วยขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้
เนื้อคู่ฉันยังไม่เกิด สักที และดูมันยังไม่มีวี่แววจะพบเจอ
I'm in love love you ทันทีตกหลุมรักเธอแล้ว baby
โลกนี้มันช่างโหดร้ายคิดแล้วมันไม่มีความหมายอะไร
Now I'm gonna burn all the bridges between us. I can't focus, I can't forget. I've been thinking too much lately. I just need to clear my, I just need to clear my head. I just need to clear my head. Back now, I see danger in your eyes. They know we'll burn down the night. Coming just like the sunrise. You know that we gonna light it up tonight. We gonna light it up tonight. We gonna light it up just like the sunrise. We gonna light it up now.
โอเคนะฮะ ณ จุดจุดนี้ก็ประมาณนี้แหละครับ เสียงที่ท่านได้ยินนะฮะ ก็เสียงสดครับ อัดโดยใช้อันนี้แหละ คือถอดไมค์ที่ใช้ถ่ายปกติไปใส่อันนู้นแล้วก็อัดเลยนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ว่าเสี่ยงนิดนึงนะฮะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ลืมติดตามรายการแดงปลาสวรรค์ได้ที่ Facebook YouTube และเว็บไซต์ลิงก์ในคำอธิบายวิดีโอ สำหรับวันนี้แดงปลาสวรรค์ สวัสดีครับ